มาค่ะ สวัสดีตอนเช้าของเท็กซัสนะคะ วันนี้จะพาไปชม อ่า การเก็บถั่วสวนหลังบ้านเล็กๆ ก็ถั่วออกเยอะมากค่ะ ตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ ก็แต่โอ้ย โอ้ย นี่ค่ะ <laughs> ต้องรีบเก็บนะคะ ถ้าว่า ถ้าว่าเราเก็บไว้นานแล้วมันจะฝ่อแล้วมันจะไม่อร่อย ทำให้รีบเก็บเลย เก็บแล้วก็ต้องเด็ดไม่ให้มันนั่น เพราะว่าให้ดอกมันขึ้นมาเพิ่ม เราจะได้กินไปเรื่อยๆ ต้องรีบเก็บ ว้าย ฝั่งนู้นเยอะมาก ว้าย แตงกวาด้วย มีแตงกวาขึ้นอยู่นู่นเลย อือหือ ไปเก็บฝั่งนู้นก่อน ข้างล่าง ข้างล่าง ข้างล่างนะคะ ข้างล่าง <laughs> อุ้ย อะไรมาตายแถวนี้เนี่ย เหม็นเหม็น โอ้ นี่ แตงกวา มาเกาะต้นดอกไม้แบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ไอ้นั่นลงเลยอ่ะ มันหนักอ่ะ แตงกวา นี่ก็ ต้องรีบเก็บนะคะ ถ้าฟอแล้วเดี๋ยวมันตำไม่อร่อย ต้องรีบเก็บ รีบเก็บ รีบเก็บ นี่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู จะพาไปดูฟักทอง โอ้ ดูยอดฟักทองดิ น่า น่าเอาไป ไปลวกกินกับน้ำพริก นี่ฟักทองค่ะ ฟักทองมีอยู่ลูกเดียว ตัดทิ้งหมด ปีหน้าจะปลูกใหม่ เริ่มปลูกดีๆ ตะไคร้ก็ ดูพริกสิคะ พริก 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 พริกมีอยู่สองต้น มะเขือกำลังออกลูกค่ะ มะเขือ นี่แหละค่ะ สวนน้อยๆหลังบ้าน ว้าว แตงกวา อีกลูกหนึ่ง อุ้ย ต้องรีบเก็บ เดี๋ยวใหญ่กะมันก็จะกินไม่อร่อย เมื่อวานเก็บไปสามลูก ยังมีอีกเยอะเลยนะเนี่ย โตไวจังเลย มีอยู่ต้นเดียวได้กินเป็นยี่สิบลูกแล้วเนี่ย อุ้ย แค่นะคะ วันหลัง วันหลังจะพาชมสวนใหม่ เออ วันนี้อากาศทำท่าเหมือนจะตกตกหน่อยเฮ้ย ต้นไม้จะได้สดสวย แค่นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ บาย